นิด้าโพลเผย ประชาชนค้านปิดผับตี 4 ชี้ปิดตี 2เหมาะสมดีอยู่แล้ว ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง ปิดผับตี 4ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 23-27 ธันวาคม 2565 จากประชาชนที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามถึงการไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืน ของประชาชนพบว่าร้อยละ 58.17 ไม่เคยไปเที่ยว ร้อยละ 41.83 เคยไปเที่ยว และเมื่อถามเฉพาะผู้ที่เคยไปเที่ยว ว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาไปเที่ยวสถานบันเทิงในยามค่ำคืนบ่อยครั้งเพียงใด พบว่าร้อยละ 56.57 ไม่เคยไปเลย รองลงมาร้อยละ 29.56 มีบ้างแล้วแต่โอกาสหรือเทศกาลร้อยละ 6.39 เดือนละครั้ง ร้อยละ 3.83 เกือบทุกวันคือ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ร้อยละ 2.74 อาทิตย์ละวัน ร้อยละ 0.91 ทุกวัน ด้านความคิดเห็นของประชาชน ต่อแนวคิดที่จะขยายเวลาปิดสถานบันเทิง เฉพาะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ เช่น กรุงเทพ ภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่ เป็นต้น จากเวลาตี 2ออกไปเป็นเวลาตี 4พบว่าร้อยละ 48.62 ระบุว่าการปิดสถานบันเทิงเวลาตี 2เหมาะสมดีอยู่แล้ว รองลงมาร้อยละ 26.26 ควรอนุญาตปิดสถานบันเทิงเวลาตี 4เฉพาะเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ ร้อยละ 14.35 ควรจะอนุญาตปิดสถานบันเทิงเวลาตี 4เหมือนกันทั่วประเทศ ร้อยละ 7.18 ควรปิดสถานบันเทิงก่อนเวลาตี 2ร้อยละ 3.21 ไม่ควรอนุญาตให้มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนในประเทศไทย ด้านความมั่นใจของประชาชนต่อการขยายเวลาปิดสถานบันเทิงในเมืองท่องเที่ยวว่าจะช่วยพยุงรายได้ จากการท่องเที่ยวในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวพบว่าผู้ที่เคยไปเที่ยวร้อยละ 30.11 ค่อนข้างมั่นใจ ร้อยละ 22.81 ไม่ค่อยมั่นใจ ร้อยละ 19.16 ไม่มั่นใจเลย ร้อยละ 27.74 มั่นใจมาก และร้อยละ 0.18 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ด้านผู้ที่ไม่เคยไปเที่ยวร้อยละ 26.25 ค่อนข้างมั่นใจ ร้อยละ 29.53 ไม่ค่อยมั่นใจ ร้อยละ 25.59 ไม่มั่นใจเลย ร้อยละ 17.58 มั่นใจมาก และร้อยละ 1.05 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ และเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจเมาแล้วขับ พบว่าร้อยละ 49.54 จำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับปัจจุบันเหมาะสมดีแล้ว ร้อยละ 40.99 ควรเพิ่มจำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับ ร้อยละ 8.32 ควรลดจำนวนด่านตรวจ ร้อยละ 1.07 ควรยกเลิกด่านตรวจทั้งหมด และร้อยละ 0.08 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ สามารถติดตามผลการสำรวจของนิด้าโพลซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของนิด้าโพลถูกต้องเที่ยงตรงด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ